อีโวสีส้มไอ้สีเหลืองวะ มึงขับมาได้บ้างกลับมาได้ปะ กลับมาหน่อยปั๊มปั๊มด้านหลัง
ผมก็มีเคสเหมือนกันนะครับลุง
โอเคไม่ต้องไม่ต้องกูถึงละ รอดรอด
ไปขอบคุณไป
ที่หลัง
ได้ยังลุงได้จึกยังได้จึกยังได้จึกยัง
ไม่ไม่แถวแถวนั้นอ่ะ
พัดมึงปากสั่นปะพัด
ได้นะครับพี่โอ้พี่ก็อย่า
เฮ้ยมันมันห่อดับไปแล้วมันห่อดับไปแล้วทีเอ็มอ่ะ
ไม่เว้ยรถรถไอ้เคียวินอ่ะมันเติมน้ำมันยากเว้ยมันเติมตรงที่ว่าคือตอนกูเบรกอ่ะมันจะถอยหลังเว้ยเฮียรถมันอ่ะ มันเติมยากอ่ะ
ลุงเมื่อกี้ห่อระเบิดเลย
มันจะไม่นิ่งอ่ะมันจะไม่นิ่งอ่ะรถมันอ่ะ
มันไหลใช่ไหมลุงกดแล้วมันไหลยืดยาวเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าวใครโดนจับอ่ะ
ไม่ลุงได้เติมเลยใช่ไหมผมจะไปเติมกระสุนได้
ไม่ได้แล้ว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 
ผมหันสวนฮอเลยเมื่อกี้ฮอเห็นมันจะจอด
มันมีแก๊งอุ้มด้วยนะตอนเนี้ย
ไอไอ ไอดัดโดนห่ออยู่ตึกแดงเว้ยมันห่อเปลไว้อยู่
เราไปช่วยเราไปช่วย
ไอ้ที่มันขึ้นให้ไปโรงพยาบาล
ก็จบแล้วเปล่า
คนละเส้นเลยเอ้ยยาวยาวสอนอซ้ายโรงพยาบาลแฟม
ฮัลโหลขอนับเคสหน่อยครับเนื้อหนึ่ง
โดนยาไล่ด้วยนะผมโดนยาไม่ไล่ด้วยนะ
ผมสองทีสอง
ใครใครอุ้มกดเลยใครอุ้มกดเคส
กดวอกดวอใครอุ้มอยู่กดวอ
โอ้เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
อีกห้าทีนะพี่อีกห้าทีอีกห้าที
ชิวชิวชิว
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเว้ยตอนที่ตำรวจมันชนกูอ่ะกูอ่ะรถพังเว้ยคือรถมันพังนานละกูก็เลยถามเขาว่าทำยังไงดีครับรถผมพังตอนชนแล้วตำรวจรู้ไหมตำรวจบอกว่าอะไรซ่อมเลยครับ ไอ้เหี้ยก็หลุดป่ะ จริงๆไม่เว้ยจริงๆเออเดี๋ยวศพมันมันมันเถียงแน่ไอ้เหี้ยกูว่ามันทำงานผิดวิธีเว้ยตำรวจอ่ะ
เดี๋ยวก็จะออกกฎมาว่างดเทคสองทุกกรณี
ไม่มันไม่ควรเทคสองอยู่แล้วมันไม่ควรเทคสองอยู่แล้วจังหวะจังหวะที่มันชนกูอ่ะคือจริงๆอ่ะกูไม่ตายไง
ผมเยอะนะพี่
ผมผมผม
จริงๆมันไม่ควรได้เว้ย
ครับผม
ไอ้พัดถึงไม่ยอมรับตั้งแต่แรกวะกูไม่เข้าใจ
อ้าวผมยอมไปแล้วพี่ไม่ได้ยินเปล่า
ไม่ไม่โดนจี้ต้องโดนจี้ก่อนว่าสุพัฒน์เหรอสุพัฒน์มึงชนเหรอ มึงยอม
โอ้พี่
พี่จะย้ำทำไมล่ะเนี่ย
อะไรปล่อยผ่านไปเลย
ไม่ถ้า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 ตำรวจมันใจเนี่ยคือมันต้องมาเถียงไก่พัดเว้ยเพราะว่าไอ้เฮียพัดเป็นคนต้นเหตุกูอ่ะไม่ใช่กูไม่ได้กูไม่ได้พูดอะไรกับตำรวจเดี๋ยวกูแค่บอกว่า ทำไงต่อดีครับ
เหมือนตำรวจมันจะชนผมไปนะลุงไหม
ใช่เหรอก็เฮียแล้วไม่ใช่ตำรวจไม่ได้ตามเลยควายเมื่อกี้เนี่ยตะคันอ่ะ ไม่ได้ตามเลยเฮีย
ใครว่างไหมจ๊ะช่วยหน่อยจ้าตำรวจเยอะจ้าขอดีจีจ้า
ฟังไอ้เต๋หน่อย
แล้วแล้วจังหวะแล้วแล้วจังหวะมันชนกูอ่ะไอ้ตีกูถามใครแม่งชนกูไอ้สัตว์แล้วแม่งก็นิ่งเว้ยแล้วมันก็นิ่งขับรถไปเลยเว้ยไอ้เหี้ย
กิ๊บ
ตรง อยู่ตรงไอ้
โดนจี้ผมครับลุง
กูไม่เข้าใจทำไมไม่ยอมรับ
ไอ้พัดโดนกดไอ้พัดโดนกด
โอ้วัดเองโดนกดวะน้อง
มันกดอีกแล้วพี่
ไม่แต่มันก็ทำดีไปรอบนึง
แสนเลย
อยู่เขาเกมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมพัด
ต่อได้ไหม
เงียบแล้วเงียบแล้ว
อยู่เขาดีจีเขาดีจีตอนเนี้ย
ใครอุ้มอยู่สเตเดียมไหมเนี่ยมีใครอุ้มอยู่สเตเดียมไหม
ใกล้เอ๋อนะใกล้เอ๋ออีกสามนาที
ลุงไปยอมรับได้
ฝั่งแรกหุ่นนะ
รถความมันเหินมาชนให้ลุงนะ
โอเคโอเคกำลังรีบไปพี่
เจ๋ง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 งานโดนสองนะงานโดนสองนะ
ใช่สเตเดียมมาคอแท็กใครอะพี่เหรอ
แต่เคสที่มันช่วยไว้ยังรอดอยู่เลยแหละสองเคสตอนเนี้ย
โอเคอยู่โอเคพี่
ตอนนี้วนมาเขาดีจีเหมือนเดิมกำลังโดดไปแลบ
ที่มา
ทีไม่เตะสามนาที
โดนโดนทีคัน
ขึ้นรถครับเดี๋ยวผมส่ง ผมคิดว่าตำรวจมันทำผิดขั้นตอนไปหน่อยอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเปล่าๆกับตำรวจ
ยังไม่จบใช่ไหมครับลุง
ยัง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 ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบมันไม่มีเคสเออแต่ว่าตะกี้นี่นั่งขับไปขับมาผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์คุณอะ
ขอบคุณครับ
มึนไหมอะ ไม่เคยเจออะ ไปร้องเรียนเอานะเอานะ ไปบอกเขาว่าเขาทำไม่ถูกวิธีอะตำรวจอะ
ได้ครับลุง
โอเคเจอกัน
ครับ
แต่หมดแล้วนะอยู่ทางไอ้โพเนี่ยเห็นปะ
ไม่ผมผมรู้สึกว่ามันไม่ผมไม่อยากให้มีปัญหาแบบเขารู้สึกเฟลเว้ย คือคนเล่นอ่ะมันจะรู้สึกไม่ดีเว้ยถ้ามันถ้ามันเจอนะตำรวจอ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกเอาจริงๆอ่ะผมไม่ได้โทษตำรวจนะแต่มองผมมองว่า มัน มันไอ้นี่ไปหน่อยหมายถึง มันเจอเหลี่ยมผมอะจริงๆผมเจ้าก็ได้แต่ว่าผมมองว่ามัน มันไม่แฟร์สักหน่อยอ่ะก็เลยก็เลยตัดจบไปดีกว่าเคสเคสค่อยหาค่อยหาต่อได้ ค่อยว่ากันใหม่อีกเคสหนึ่งไม่เป็นไรหรอกซีเรียสเคสเดียวมันจะได้ไม่มีปัญหาไงทั้งตัวผู้เล่นหรือว่า ตัวตำรวจให้มันให้มันตัดจบไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไปด่ากันไปไล่ตีกัน ก็เลยแบบเคสนี้น่าจะไม่ไม่มีปัญหาแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปบ่อยเฉยอีกทีหนึ่ง เออแล้ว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 เออ
ผมอยู่แล้วพี่เต๋อสบายสบายผมอยู่ผมอยู่
ชิวชิวชิวสกอร์ได้สกอร์ได้
สบาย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 พี่เต๋อขอแค่สบายสบาย
มีพวกมีแต่พวกเรานะพี่เต๋อตรงนี้มีแต่เออเออแล้วเออสวย
ยังไม่อัปเดตแต่ก็ยังไม่อัปเดต
สวยจัดสวยจัดสวยจัด
มันจะไม่ถึงเพราะเมื่อกี้ต้องการสิบเอ็ดเคสแต่เหมือนจะ
ผมอยู่พี่แฟงผมอยู่พี่แฟง
เคสท้ายสุด
เกือบถึงนะเกือบเอ้ยอาถึงนะอาถึงนะอย่างเงี้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ติดนะ
ให้ผมไล่มันให้ผมไล่มันให้
ได้ลุ้นได้ลุ้น
โอ้ยแล้วตี
สามเก้าสิบเอ็ดเคสเท่าไหร่วะเนี่ยพี่
สามอ่ะ
ตีลงแล้ว พี่นี่โดนเปิดสองวัน
ขาดสิบเอ็ดขาดสิบเอ็ด
อันนี้อีกหนึ่งป่ะเนี่ยอันนี้อีกหนึ่งป่ะเนี่ย
เออเนี่ยใช่เตอร์ใช่
น่าจะครบไหม
ขาดเท่าไหร่
เคสหนึ่งนะ
ขาดสิบเอ็ด ของพี่ตี
ไม่เลยมึงนับเท่าไหร่อ่ะเราขาดสิบเอ็ดตอนนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่ตอนนี้ขาดสิบเอ็ดหรอตอนแรกมันมีสามสิบกว่าไม่ใช่หรอ
มันยังไม่อัปเดตลง
เก้าขาดสิบเอ็ด
อันนี้น่าจะเกินบ้านลองนับดิ
ไอ้ล็อตเนี้ยไม่รู้เท่าไหร่
เกินแล้ว
เกินเกินเออเกินด้วย
หนึ่งสองสาม
เออมันไม่ปล่อยผมเลย
แล้วดีซีไม่ประกาศวะ
เก้า
มันรอมันรอดูสกอร์ป่ะ
เกินเล่าเกินเล่าเกินเล่าน่าเกินเล่า
เกินเยอะเลย
นับตอนนี้รวมๆได้ประมาณสิบสี่ สิบห้า
เดี๋ยวดีซีชดเชยให้
อ่ะพูดถึงไหน
ไอซีไอซีมันไม่ปล่อยกูเลย
เอาเราไม่บอก
ไม่พี่ก็ปล่อยเกมเลย
แล้วนี่อยู่ไหนแล้วนี่
ไม่ตำรวจอะทำถูกทำถูกแล้วชนคนใช่ไหมก็ให้เขาอะขึ้นรถแต่ว่าผิดตรงหนึ่งที่ไม่ควรซ่อมเพราะว่าเขาไม่ได้ชนรถไงผิดตรงหนึ่งที่เขาไม่ควรซ่อมไม่ควรให้เราซ่อมจริงๆอะควรให้เราขึ้นรถได้เดี๋ยวผมเอาไปแจ้งเฉยๆไว้เดี๋ยวผมไปแจ้งเฉยๆไว้เรื่องเรื่องนี้แต่ตำรวจอะเขาทำถูกทำถูกทำถูกมัน timing ด้วยเขาคิดว่าเขาชนรถไปด้วยแล้วรถมันเลยพังเขาทำถูกแล้วแต่เราอ่ะเป็นคนเรารู้ไงว่า รถอ่ะมันพังก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเข้าใจปะเราอ่ะรู้เราเหลี่ยมเอง
ตั้งแต่แม่งคุยในวอลอ่ะ
เฮียได้เงินเดิมพันได้เงินเดิมพันปะอันนี้
ไปตั้งสิบเอ็มแม่งร้องอะไรวะ
ได้เงินเดิมพันไหมสิบ
ไม่ได้นะได้แค่แลนนะหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่เอาเราไม่เอาแลนเราเราเราไม่เอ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 ามึงมึงอยากได้เหรอ
เอาผมขอได้ไหมผมขอตั้งอะตั้งผมตั้ง
เออลุง
ครับลุง
อะไร
ลุงครับ
ว่าไง
ไอ้เธออยากได้ลุงไอ้เธออยากได้แลนลุงบอกไอ้ลุงไอ้เธอบอก
มึงจะเอาไปทำไมอ่ะ
เท่
เอาไปรีของเธอบอกจะรีของ
อะไร
เอ้ยพี่ตีโอ้โหเนี่ยพี่พี่ดูดิแล้วลุงแล้วลุงเขาก็จะมองผมไม่นี่พี่ตีเป็นคนพูดครับลุงเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดครับ
ไม่กูจะปล่อยแลนว่าง
ตีเขาเป็นคนพูดครับเมื่อกี้นะครับ
เธอบอกไม่เอาเอาไว้นี่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้มีที่รวมตัวกัน
อ่ะพี่ตีพี่พูดเลยเดี๋ยวผมไปนี่เอง
ไอ้เธอมึงก็พูดกับลุงตรงๆนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์กูตามใครไม่ทันเลย
ไม่เอาไม่ได้ดิมันกดล้มสอง
เฉยเฉยคุยด้วยแป๊บนึง
ครับพี่
เฮ้ยมึงแจ้งตำรวจหน่อยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคือมันมีตำรวจอ่ะชนกูใช่ไหมแล้วตอนนี้ตำรวจมันปล่อยให้กูขึ้นรถในกรณีนั้นอ่ะถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ผิดก็คือเขาให้กูซ่อมรถได้
อ๋อคือมันไม่ควรจะให้ซ่อมได้
ใช่มันไม่ควรให้ซ่อมได้คือเขาชนกูขอโทษคือมันมันโอเคมันดีเลยน้ำเสียงเขาดีทุกอย่างเลยเขาดีมากๆ
มันมีจังหวะอย่างนี้พี่ที่คุยกันทิ้งไว้คือถ้าหากว่าตำรวจคิดว่ามันรุนแรงเกินไปเนี่ยอันเนี้ยได้พี่
อ๋อเหรอ
ถ้าแบบใช่
ไม่แต่แล้วมันจะไม่มีปัญหาดราม่าหรอสมมติแก๊งนู้นได้แก๊งนี้ไม่ได้แก๊งนั้นได้แก๊งนี้ไม่ได้กูว่ามันไม่ควรอ่ะในมุมของกูนะ
ก็คือถึงจะชนแรงก็คือแค่ขึ้น
ไม่ไม่ไม่ชนแบบมึงต้องขึ้นไปดูอะว่ามันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อโอเค
เออ
ใช่ที่ผมคุยไว้ว่าถ้ามันเหลือต่ำกว่าสี่ขีดหรือสามขีดอ่ะให้เขาซ่อมที่ที่ที่คุยทิ้งไว้
ของกูอ่ะมันพังไปเลยนะของกูอ่ะคือรถกูอ่ะอ่ากูเล่าเหตุการณ์คือรถกูอ่ะมันเหลือขีดเดียว
ครับ
สุดท้ายอ่ะยังไงมันพังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าตอนที่กูปล่อยรถอ่ะรถมันจะพังเรื่อยๆถูกต้องไหม
อ่านึกออกครับ
อ่าอ่าแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะกูไม่รู้ว่าเขาชนหรือเปล่านะแต่กูเหลี่ยมไงกูเหลี่ยมว่าเออตำรวจชน
ครับพี่ อ่าเข้าใจ อ่า
กูกลัวว่ากรณีเนี้ยมันจะเกิดปัญหาระหว่างแก๊งที่แบบได้และไม่ได้
เผื่อว่าแบบพอเป็นเอ้ยอย่างเผื่อเผื่อไว้เฉย
ใช่แล้วแล้วรถกูอ่ะแตกแตกประมาณสองยางด้วยนะเขาก็ไม่คืนล้อกูด้วยเขาก็ไม่ยิงล้อกูด้วย
ให้ โอเค
นึกภาพออกปะ
ได้ได้พี่เดี๋ยวผมมีเช็คต่อได้
ถ้าถ้ามึงจะไอ้นี่เหมือนเดิมอ่ะทุกอย่างอ่ะทุกอย่างต้องต้องเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ ต้องเหมือนเดิมนึกออก
อ่า
ก็แค่ให้มันซ่อมได้แต่ล้ออะไรต้องเหมือนเดิม
ใช่ล้อไม่ล้อเหมือนเดิมแล้วก็ชนชนไม่รู้ว่ะมึงก็ลองคิดดูแล้วกัน
ครับ ชนให้มันรถเถื่อนเดิมเหรอเดี๋ยวคุย
มึงมึงคิดอ่ะมึงคิดเอาแล้วกันแบบ
ได้ได้ได้
ที่มันแบบ
ผมคุยตำรวจให้
คือถามว่ามันดีไหมมันดี แต่ว่ามันจะมีข้อครหาไงว่าแก๊งนู้นได้ แก๊งนี้ไม่ได้
เข้าใจลมพี่ผมเข้าใจลมตรงนั้น
เออเพราะว่าอย่างเช่นกูกูได้กูก็ดีไงดีใจสำหรับกูไงแต่คนอื่นที่โดนไง
เขาเขาเขาอยากให้คนได้เล่นอยู่แล้วพี่
เออเข้าใจเข้าใจ
ถ้า ตำรวจชนจริงๆใช่เขาจะให้ซ่อม
เออลองไม่แต่กูอ่ะกลัวตำรวจโดนว่าไงประเด็นอ่ะ
อืมเข้าใจครับได้ครับ
เราจะโดนว่าเอาเด็เออลองไปดู
ให้ ได้ได้ได้
กับข้อนี้ถามว่ามันดีไหมมันโคตรดีเลยแหละ มันดีมากๆเลย
โอเค
แต่เออ
มาว่างไหมครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมตัวแทน
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคโอเคสรุปจบที่ห้า
ใช่ใช่
ห้าห้าสี่ต่อสี่นะครับเดี๋ยวสี่เคสส่วนต่างเดี๋ยว
เราดูแม็กก่อนอย่าเพิ่งคุย
คุยครับลุง
เออคุยเลย
มึงจะไม่เอาแรงไหมเหรอ
เรื่องตลาดเดี๋ยวผมยกย้ายต่อให้ส่วนฝั่ง
เขาเขาพูดถึงเรื่องตลาดครับ
อ่า
ครับ
ตายเอาตายนะเอาตายนะฟีฟ่ามันไม่ตายนะเว้ยแต่นี่ตายนะ
เราได้เงินปะ
ก็เดี๋ยวเรื่องตลาดเดี๋ยวผมเตรียมข้อมูลยกย้ายให้หลังบ้านยกย้ายให้นะครับ ส่วน STR อ่าปลดสถานะของตลาดนะ
ครับ
เดี๋ยวผมให้เขาเตรียมยกย้ายให้ มีอะไรจะคุยไหมครับทั้งสองฝั่ง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับ
โอเคได้เดี๋ยวอันไหนที่มันเป็นในส่วนของกฎหรือว่าการเล่นของสภาหรือว่าของในงานที่อยากจะฝากสภาไว้ ติดต่อได้เลยภายในวิโซโบสำหรับ story นี้ว่างๆก็ทักมาก็ได้หรือว่าติดต่อหน้าสภาได้เลยส่วนของประเทศเดี๋ยวให้แอดมินเป๊ปซี่
ก็
อ่า
อ่าในส่วนของประเทศนะผมมีเวลาที่จะแจ้งหลักฐานแจ้งใบกัน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับจากตอนนี้หลังจบนะครับ แต่ถ้าคุยกันตรงนี้ได้ว่าจะไม่แจ้งกันถ้าคุยกันตกลงนี้ได้ ผมก็จะปัดตกหลักฐานที่แจ้งกันมาทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าคุยกันตรงนี้ได้มีอะไรจะแจ้งกันไหมครับ
เป็นอะไรแจ้งเขาปะเราอะ
ต้องถามฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
พี่อามีอะไรจะแจ้งเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีไปแล้ว
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
แจ้งมาว่าไม่มี เจ เค ไม่มีงั้นก็ผมไม่รับหลักฐานหลังจากนี้แล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้น หรือว่าเคลียร์กันตกลงตัวนี้ได้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ฝั่ง เจ เค ใครรับเหรียญครับ
ให้ให้ชิโร่ชิโร่ชิโร่
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเรียบร้อยครับเดี๋ยวแยกย้ายได้เลยถ้าไม่ติดอะไรแล้ว วินเดี๋ยวของวินเอามารวมเหรียญรวมกันก็ได้
เฮ้ยเอเวสไปที่นู่นต่อไปเนี่ย
ได้พี่ได้ได้
ไม่มีสิทธิ์ซับหรอ
เวส
ได้ไปไม่มีสิทธิ์
มึงไปที่นู่นต่อปะ
ไปครับไป
เออเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวคุยธุระที่นี่ก่อนมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
ไอพี่เนิร์ดเนิร์ดคาโก้อะ
เออจะลงมาให้แลกละแต่จะมีตัวแรกอยู่ตรงนี้ในของใครมีเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวแลกรวมให้
แรกมัน
พัดพัดแฟง
กูเนี่ย
เร็วข้าวพัดแฟงเร็วข้าว
ไปเล่นที่นู่น
เปิดเปิด
ไปต่อนะเว้ย
คือรถหน่อยครับ
ได้
ครบแล้วได้ครบแล้ว
เดี๋ยวผมน่าจะเข้าช้าสามวันนั้นลุงเพราะผมไปทำงานข้างนอกนะ
โอเคโอเค
ครับแต่น่าจะหลังสามทุ่มนะลุง
สล็อตอยู่ไหมเหรอ
ยังไงนะ
น่าจะหลังสามทุ่มนะ
หลังคือเฮียอะไร
ประมาณผมคือผมไปทำงานข้างนอกใช่ไหมแล้วผมจะกลับประมาณสามทุ่มน่าจะหลังสามทุ่มนิด
ว่า
อ่าโอเคโอเคโอเคสามวันนี้ใช่ไหม
ไม่รอลุงก่อนดิรอ
ๆใช่ครับ
ลุงบอกก่อน
ไอ้สามวันข้างหน้าลุงครับ
ก็พรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะไอสัตว์มึงจะข้างหน้าทำไมอ่ะพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ไงเออไอสัตว์จะพูดเชี่ยอะไรงงไปหมดเลยสัตว์
ว่าเนี่ย
ว่าไงเต๋
ลงเอาโวออกก่อน
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เอามึงจะไปผ่าเหรอ
ใช่ออกกันมา
ไปวันไหนไปวันไหน
มันผ่านที่สิบแล้ว
ค่อยว่ากันก็ได้
พักพักฟื้นสองอาทิตย์
เออ
ยังไงก็สองอาทิตย์นั่น
ไม่เดี๋ยว